เจ๊เด็กกองปุ้งในน้องสวัสดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง ไปก่อนเนาะอายุ
น้องเนยอยากเป็นผู้จากตำพี่น้องเอ้ยน้องหลีเป็นผู้ปรุง อ่ะไป แต่อีก พอ
อ้าว
น้ำตาลใส่ มันเป็นยังไปเลยจะเอาน้ำลูกออก อ่ะ น้ำตาลใส่ อาหารเช้าของเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยแม่ยาซื้อส่งผักเสียนเศร้าบาทพี่น้อง พอดีเขาเจ้ามาขาย ตอนทางออกมาเลย ปิ้ง
ปลา
ปลาหยัง
ขาว
หากันตาว่าเป็นอันเอาบ่วงนี่
อืม อืมผู้ซอยตำ ตำบักแตงปิ้งปลา
อื
สมผักเสียน <laughs>
ม เยอะนะ นะ
เชื่อคือช้อนมันหลายแท้มันหาวบ่
ถ้าเพิ่นนอนป่าลุงเลย
โควิดที่นี่ก็เอาขึ้นใช้อู
อย่าเฮ็ดน้องน้องสิตื่น
เอามาขึ้นใช้นี่อีกได้อฮะ
ตอนนอนก็ท่าหนึ่งค่ะเออผิดผิกมากนะผิกมาก อ่าฮะ
ทั้งพริกทั้งยุ้มนะเพิ่นนี่ เพิ่นมักยุ้มคือหยัง
ไปดาวนะ
หวายมันหม้อคือยังวะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวสามัคคี มื้อนี้น้องนัชชาน้องเนย
อันนี้ลาไป
มากินข้าวนำ คือเก่าอะไรน้องหลีก็ออกมานอน นำ
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
ปิ้งปลาของตำบักแตงบ่ดาวก็หาก็มาเมื่อยๆ กินน้ำซะก่อนเพิ่นว่า
ขาดง่าย เงา
คาดหน้าแต่ยังบ่ทันได้หว่านดอกพี่น้องเอ้ยพากันกินข้าวกินน้ำแล้วพุ่นแหละจังไปหว่าน
ทั้งขาดทั้งไทย
พอดีมันแจบเนาะ
นี่
ซื้อข้าวผัดกับยำ
หนังเล็กดีว่ะ
พระมาตามเอง
ถู <laughs> ถามไม่เท่ามึงดู <laughs> ตลาดว่าหยุดเด้อมื้อนี้ ตลาดว่าบ่ได้มาเด้นั่งตอบตอบนอบๆเขานั่นเลย อืมคือบอกผิดขอโทษ นี่เอาคืนนี้เลย อ่ะ อาชาก็เอามาแบ่งหมู่กินแล้วกัน
ถ้าแบ่งให้นัชชา
อืม นี่ ถ้าอยากกินหยังก็ตักกินบ่ถือไว้ผู้เดียวกินน้ำกัน
แล้ว
ถือมากินน้ำกัน
โอ้ย
อืม
อืมต่อขึ้นลงไปลง
อืมอันนี้ผัดหมี่อันนี้
ตื่นแล้วหาเหลือ
อ่ะเอากิน
เออเดี๋ยวพันมีน่ะ
เลือกสกัดเนาะ
อืม
เบิ้ง มันเกิดมาที่เหียนะ
กิน
อืมกิน
อันนี้ฮะ ก็จะหนังงานจะเบิ่งนี่
อืมนอน ที่มันเป็นพักคือตาอ่อนแท้
เท่าไหร
คนทำ อืม
อยากแกอยากกินสมผักเสียนได้เนาะสิพิษกรรม
ทงเท่าไหร ทงหาพันเนาะ
บ่เนาะ
โลสิบพัน
บ่มีต้องหาพัน
อืม อ่อนดีเนาะ
อันนี้บ่
อืม
พ่อ ใจมาทาย
เอามาเขียนต้องเกี่ยวก็แดก กินไปยังไง
ตำแตงกับปิ้งปลาสบายดีเด้อพี่น้อง
กินข้าวด้วยคนได้สุดแท้ เอ้ยเอ้ย
กินก่อนนะ
วันนี้ก็จะคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะอืมนี่แหละ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
เรียงหนับเองค่ะอืม
หกเจ็ดเออ เจ็ดคนรวมทั้งบักฮำ
พึ่มอยู่แล้วเนาะ
อืมมันคุ้ม
นี่มันข้างตาจำ พยายามกินน้ำเจ้าเออกินน้ำหอย
ยังเคี้ยวก็อ่อนคนทำ
อืม
มาที่หน้ามาหด น้ำหดมันกระดัน
อุ้ยลืม การกินน้ำเต็ม
บางมันผมมากินสมพัก
ห้องมากินจุดๆเลยแหละ
นี่คือพวก
กินลองเบิ่งเบิ่งนั่นน่ะ
อยากกินดิ กินยังสมพัก
ไม่อ่อนสมพัก
สมผักเสียนนี่แหละ พริกอยู่บ่
พริกด้วยไหมครับ
เอาอันอันแบบจะเอานม
อืมพริกอยู่บ่แม่
อันแบบจะเอานมให้น้องกินน้องสิบ่เจ็บท้องติ
นี่มากินกับยา มากินกับยาสมพัก ผักกาดผักกียังว่าเนาะยา
มันพิษบะ
มันก็จะหาเดือนหก หกเดือนเนี่ย เฮ็ดปวกกินอยู่แล้วบ่
อืม บ่ปวดนี่บ่เลือบ่รอแล้ว
ได้บางในเดือนชองเดือนเดือนหาเดือนหกมากินน่ะ
บ่ผิดบ่
เดี๋ยวยางไปกันหนึ่งเต็มป่าอยู่
ยักษ์พิษบ่พิษคนทางไม้กินอยู่สั้น
ยางไปกันหนึ่งจิ้ม
จนเบิด
สรุป
กินยังเข้าไป
สรุปสรุปแล้วจะผิดบ่ผิดบ่
พ่อจะโลกเก้า
ยังเข้าไปเลยเจ็บหัวแหละอ่ะเป็นวินแหละผลอีก ตอนเช้านี้เสร็จคนกินสวยลูกนะ
อิหยัง
หักยา
ทำไม ชื่อนั่นนี่แหละผู้ละตายเนี่ยพอ อาเชิญชื่อมาให้
ทางใหม่อันเดียวกัน
เนี่ยพอดม
เฮ้ยกินยำก็กินกินน้ำก็กินเราเรื่อง กินน้ำกันนะเบิด คือมันกินน้ำกัน
ขั้นเขาพัดก็ จะบอกว่าจะประแดกกับสมพักนะ อืมไปแล้วนั่นแหละ
น้ำเจ้าเจ้า
มาไปใส่สังขยา เด็กกุ้ง ผสมพัก
กินข้าวกันพี่น้องสบายดี
ดึงว่าดึงว่าเขาก็หมัก
อยากแกงนี่ไปน้ำ
อืมอืมแม่
ดึงว่าเขาก็หมักยำหมักอัน
โอ้ย
เขาพัดบ่
ได้ก็ลืมจ้ะ
นี่แต่กับนี่นี่ เอาอัน
โอ้ยมาแกล้งให้ลืมลืมอ่ะ
เอาอันนี้ไปไว้นี่เอาอันนี้มาไว้นี่
บักเสียพี่น้อง อืม
เป็นเขาเจ้ากวาง ใต้ทำหมักพริกบ่ หมักพริกก็มันเป็นร้อยก็บอก
น้องง่วนนะ โอ้ยเขาง่วนเก่าไปว่า
แล้วว่าน้ำหมองอันนั้นเรา จะผูกมั่วตะกี้ ถามก็มั่วข้าง โตเขาตะเบะแหละ
อืม อ่อนดีมันฝนตกใส่
อ๋อ
อยากได้นะก็มึงก็ลูกเสียมือ ก็บไว้เลยนะ แล้วมึงก็ อืมคือว่าแสบนะอืม จะไม่ถึงสวรรค์เลย
อืมขนาดนั้นขนาดเลย
ให้ลองชิมมันก็ อืม
แต่
ครับ
มันอ่อน
ค่ะ
อืมน้องเมาอ่ะ
ปลาฟอง อืม
ลืมนะ
อืมแมงเมากินเสีย
ไม่อยากจะบ่ กินอยู่บ่ บ่มีบอลลงเลย
มาละ
ตอนนี้จนไม่สนใจตุ่ง
มาลา
จะกินแล้วไปตุ่งไม่อยากกินแล้ววะมันกินมาเป็นขา
ค่ะ
บอกหาไข่กินแล้ว
บ่แซ่บคือคิด
อืม ฝนมาหาเก็บนะขี้ดินนะคืนนี้ ก็ผัวกิน
กี่หลายหลายนะ มันเชื่อมง่ายไหม ว่าน้อยก็
เพื่อ เอ้ยมันจะตามเหมือนคนตาย มากับพ่อมาแม่
พี่น้องว่าสงสัยน้องน้าต้องไปกลางมุ้งกินข้าวแล้วเหรอวะจ๊ะ ยังมาหลายเลยมันคือ
นั่งอยู่ในเตียงนั่นตามปุบปับปุบปับปุบปับ
ได้ก็จริงอยู่มันมาบ่พอชั่วโมงดอก
ไป
ประมาณสามสิบนาทีปีกมันหล่นเบิด มันก็นำรังกัน
ข้านเนี่ยก็ก็
อันนี้แหละมันเป็นปวกนะน้องแม่นบอก
มันมามันก็มาเป็นปวก
อ่ะจะมาขยักคะแนนนะ
นี่แหละตัวที่มันออกมาจากโพนน่ะมันมีปวกเบิดแล้วมัน
ปีกออกเบิดเลย
ตัวแสดง
ทำไมมันจะเชียงโขง ตายฮะ
ปีกออกเบิดนี่มันก็คือว่า เป็นปวกลงดินแล้ว
มันปวก
อ่ะ แต่บ่สมเชียงรายค่ะ
ถ้ามันเป็น ปวกอันนี้บัจักอันแม่งเมาแบบนี้บัจักที่น้องนี่สิมันเฮ็ดให้ปวกดอกง่ายๆนะ หรือว่าคนละปวกบอก
ก็ปวกเฮ็ดปวกโพนนะ เฮ็ดปวกกันเฮ็ดปวกกันมันก็ปวกน้อย
อืม
ไอ้ปวกกินไม้โดยเฉพาะแล้ว
บวกอันนี้นะ
อืม
กินมันลงไปค่ะ
กินไม้โดยเฉพาะ
มันกินก็มาขัวให้ไข่ที่
มันอาเทียงเทียงตาหน่อยว่าบวกบวกเลยลอยอยู่ ตลาดเทียงนะ
เรียกว่า
ทางนู้นแหละ
อืมได้แล้วค่ะ
แล้วมันบ่แม่ ตะกี้น้องมากินใหม่
มันมาซากชื่อปู่คักหอบโลด
ปูมากบ่
อืม นั่นคือของเราก็ฮะ
น้องดิ้นของบอก
คนใด
มันไปอยู่ไงที่หลังอยู่เลย
ไปหานาซานี่
อืมเดี๋ยวเราไปขอเงิน ได้เงินร้อยเศร้าที่เกิด
อืม
เกือบขาดเลย
เดี๋ยวพาชิไปหมักชา
นาซาก็แล่นแล้วบ่ ปูได้ปูไปหา
ลูกไผ่
ฮะ
สวัสดีอยู่บ่
สวัสดีอยู่บ่ไม่เท่า
ขอเงินแน่
สบายดี
เขาเป็นหอดบ่
เห็นผู้ใหญ่
เขามาช่องอยู่ในใจเขาอะ <laughs> แม่เสื้อปากมันยุบ มันปลามันไข่
บูน่าซื้อยังและอัง
ไปสิหูเนาะ
แล้วมาซ่าในคนหูไว้สื่อผู้เดี๋ยวไปบ้านปู่แบบผู้หูชื่อบ้าน
ตื่นได้ปู่นะ
ตอนนี้หู
หูวันได้หลิ
แล้วซื้อคอน
อืม
สุพร
คอน
คอน
อืม
หยาเนาะ
ไปบ้านปู่จังหูจักเลย
เออเนาะ เกิด
เอาหลีเพิ่นยัก
บ่เป็นปูอีกก็ฮะ
เตะเลยหู
อืม
แต่ผูเป็น
คนขายลายป่ะหรอ
มันนายพ่วมไป
บ่มีอะไรเลย
ฮะ
บ่มีหยัง คนขายช่วงสมัยงั้นตลาดหน้าห้วยปังใกล้สิเจ๊งแล้วแหละ
มีหาร้าน
หึ
ใกล้สิเจ๊งแล้วล่ะวะ
เรือแต่แม่บอกมีเงินลงขาย
อืม
โอ้ย เขาบอกขาดแล้วเนาะ
อืม
แกสิเก่งขึ้นนะบ่แล้วบ่นะบ่เอาไปมาแล้วบ่มีคน
บ่
อืมแต่ที่พากันไปซื้อขนมเขาไปซื้อมาขายไปซื้อมาขายปันดาว แต่บอกพอดยังหน่อย
รู้สึก
เขาก็ย่างไป
มาบอกก็ลงแต่ขนมให้
อืม เป็นสลาเขา
บ่เคยมากินเกลือ
ลงเสื้อนั่นเสีย
แค่เขตนี้เขาบุคคลนิยมขายนะ มันไม่เอาขาย
พอแล้วเรากินช่องหยอดพอไม่แห้ง ได้แล้ว กินพอให้อยาก
โอ้ยอดอดจาก
อืม ตั้งเบิ่งก่อน ถ้าบ่รอบหน้าเลิกแบบ
อืมไปซื้อเอามาขายเองตัวขายแบบ
ป้าโธ่
ทำเงิน
อืม
ซื้อเอาเนี่ยมาเลยมาขาย
น้องเนยก็มาน่ารักแต่มื้อเนี่ย
ไปซื้อเอาอยู่เพื่อนเขาเลยมาขาย
เก่งเก่งเก่ง
ยังไง เบิดสิฮะ
อืม
ไปไล่เอายังบัดนี้
จะรวยแล้วบาดนี้กินเขาแบบนี้นะ มันน่าก็รวยแล้วบาดอื่นมากก็รวยไป เก่งเก่ง
มันบ่รวยกินเบิดกูมือชื่อกูมือ สิจนนั่นดิ กินนี่ก็กินเบิดมื้ออื่นก็กินเบิดห่วยเบิดกูมือห่วย
รวยอยู่บ่
ไม่จะรวยอยู่ รวยแต่ท้องนั่นแหละ
เขากินกับเขาเนี่ยเอ้า
ด้วยคือว่าไม่ยังเลย
อืม
รวยเบิดยังวะ
ตัดหนาเพื่อนมันคือไว้เนาะ
ถึงงูมาใส่น้ำข้าวอยู่แล้ว
ตัดนี่แน่เลย เนยอาจจะได้เจ๊ลูกถูกเด้อ
อ้าว
คือเหมือนมากเลยพวก อีมันเลย
มันก็ตกมาแห้ง
แบบไปกินยำมันเลยบอก
อืม
แบบเดียว
อืม
อืมกินแล้ว เดี๋ยวกิน
กินน้ำ
ก็ห้องเนี้ยเขาก็ว่าเขาว่าถือมันแม่นยำพัดมันเสร็จ
พายุเฉิน
บ่ยำ
ให้ก็ห้องบ่เป็นฮะ พัดบุญเสร็จ อีขาวมาดิยังอยู่ข้างหลังจากแล้ว
ไม่ดีจะกินเหรอ
สุขมาเอ้ยจ้ะ
มันก็มากเลยเนาะ
เอาหนัก
พอรบพนาเนี่ยก็เจ้าเสือ ถ้าจะนั่งกู จากไปกว่า มันก็ต้องตื่นไม่เบื่อนะคะจะเห็นจะจังหรอ พ่อมันจะชีวิตชีเบื่อเนี่ยเป็นแบบนี้เยอะแบบเยอะกว่านี้
ทานอนของเธอนะ ทานอนของเธอ ตื่นมาเช้าไปหากวนเพื่อนหากวนผู้นี้
ไทย
ปุ๊บจะเศร้าไปเด้อ
ปุ๊บเด้อ
บ่นี่น้อย
ผมมือ
หูจักว่าว่าสิตกกะว่ะ
อืม
พ่อเป็นหูจักนะเขา
อืมเฒ่าอันนี้หูจัก
แต่ก่อน
แต่เช้าอะไรได้แต่หาโมงผม ปีกหาผู้นั้นปีกหาผู้
แต่เก่ามันจะลูกว่าค่ะ คนว่าว่าจะตัวกามืออื่นทำไมไปวนเลย มันยังไม่ได้กา
จังว่าคือของอันป้าในจีนน่ะเป็นอันคือเขาแต้มไว้อันนี้นี่ สอง
เบิดซอง
เบิดซองจักผู้เฒ่าทั้งนั้นมาเกิด
ทั้งก้นได้แถวบนในวัตป้านนั่นนะใช้กระดึกหินหม้อใส่น้ำหลัง
คือมือมันจะไปตื่นทำนี่เนาะช่วยๆมือ
เว้ยจุด
อันนี้พอลูกวนเลยจะตัวกามือนี่
ตื่นมากินน้ำกับรับโต้
แม่เพิ่นไปสากโทรศัพท์แต่เพิ่นกิ้งมันจะแจ้บอกกรึบกรึบกรึบมาฮอดห้าวพี่ได้หานอนอยู่ข้างสุด <laughs> กิ้งต้องจำบาฮอดห้าวไปกรึบมามันก็ดึงผ้าห่มยก
มันไปบอกแล้วฮะ
หากบเชิญ
อืมนี่เนาะ
ข้าหนึ่งกิ้งไปหาแม่อีก
จะกลัว สวัสดีค่ะ
กิ้งไปหาแม่ไปดึงแม่งั้นงั้นงั้นอยู่
ลูกแม่ลูกแม่นะ
เอามาจอบเบิ่งว่าเออมอน้อย
เออเอออยู่หาได้เห็นแล้วนี่แหละ
ๆอืม
อืม
อืม
คิดว่าให้ลูกว่าจักให้ว่าเป็นน่ะลูกลูกสิว่า
เออ อืมอืม
คุณมือมันสนใจเนาะมันนอนเฉยอยู่
ใช่ป่ะนี่นี่นี่ ทำมิพอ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 
มันสิว่าช่วยแล้วสิว่าสิเฮ็ดเวียกได้สิตกกะมัน
ยังไปถ่ายปะ
มันรู้จักแหละ
ไป
ลุกแล้วเหรอ
น้ำผุนอันได้
เออ
ที่หาวแท้ไหนเห็นหน้านะฮะ
โอ้ยคนหาวแต่เก่าเนาะ
อย่าดื้อเด้อ มันเห็น ยามเห็นหน้านะ
คนหาวแต่เก่า
เอาแล้วทำไมมันไงมั่งแล้วก็เว้ยคุมลูกแล้วสิว่าบ่ ไปได้ชูไปได้ชูได้
นี่เหลืองนะมันจะบ่เหม็นนะหน่อย
อัน
อันนี้จักอืม จักผู้สาวซ้ำใด
แล้วประดิ่งโคตรมา
ไม่ไงมากก็นั่นจัก
มันสิเป็นไพ่รถ
เตรียมจะเด้อ
นะแปลกันริม เสา
โอ้แต่เก่ามันสิไปลูกบ่ออกมาคือบ่เห็นมันลูก
ตื่นแต่เช้าจะมานอนช่วยไม่ได้นอน
ถ้าลูกมาเขาเห็นยืนอยู่ตรงนี้
เออ เอาแล้ว มอหน่อย
ตัวกะมันเอิ้นสิเว้ากันมันได้ยินแล้วมันจำไว้
กระตายมันเอาไว้ลูก
คาดให้กลางไปก่อนเนาะ
อืม อากาศอากาศหายลุ่มเนี่ยก็หายหายเรื่องหายวาจุดท้ายหมด
ยังว่าหลาย
เป็นทางไหนก่อน